หนึ่ง สอง สาม นี่ นี่ กระจุกนี่สามดอก กระจุกนี่อีกสามดอก หลังจากลูกค้ากลับ ช่างเดชก็ไปเปลี่ยนโฉม นี่ กลายเป็นชุดหาเห็ด กลายเป็นคนหาเห็ดเรียบร้อย รองเท้าบูท เกงขายาว พร้อมมีดขอ ว่าเราจะมาหาดูอีกรอบครับ ว่ายังพอมีไหม เพราะว่าตอนเก็บให้ลูกค้าเราก็เดินแบบรีบๆ ไม่ได้เน้นอะไรอะ เพราะว่าเสื้อผ้าเรายังรองเท้าแตะมันมีมดแดง มีน้ำ มีอะไรเงี้ย ก็เนี่ย ตอนเนี้ยชุดเต็มพร้อม เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเจอเห็ดเปล่า เจอแล้วแหละ ถึงเปิดคลิปอะ <laughs> นี่ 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 เห็นไหม เนี่ย ยังพอมีครับผม มา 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 มาเก็บเห็ดกันต่อ บางดอกมันไม่ทันละทุกคน มันเริ่มโรยๆ แล้วเนี่ย เห็นไหม อันเนี้ยเป็นรุ่นที่มันงอกก่อนเขา เราต้องหาที่ว่ามันยังไม่โรย เนี่ย อย่างเงี้ย โรยเน่าละ ใช้ไม่ได้ เห็ดงอกเนี่ย มันก็จะมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ เนี่ย อย่างเงี้ย ใช้ได้ เพิ่งออกมาใหม่ๆ ยังตูมๆ อยู่เลย ส่วนอย่างเงี้ยเนี่ย ยังเล็กๆ อยู่เนี่ย เนี่ย อันนี้ยังไม่เอาครับ ซุกไว้ก่อน เราแอบซุกไว้ เราไม่บอกใคร แล้วอีกสักวันสองวันค่อยมาดู หมกไว้ เดี๋ยวป่าจะแตก เอ้ยยะ เอ้ยยะ ดู อันนี้ดอกสวยเลยนี่ ขึ้นอยู่กลางทุ่ง <laughs> จอดรถเกือบเหยียบเห็ดเลยเนี่ยด้วย <laughs> เอา ยังพอมีก็เก็บกันต่อ ใช้ได้เปล่าดอกนี่ เนี่ย ยังพอได้ เอาไปทำเห็ดตากแห้งได้ครับเนี่ย ไอตัวใต้ฝายังไม่เน่าก็ใช้ได้ นี่ นี่ แล้วก็นี่ยังเล็กอยู่นี่ ปิดไว้ก่อน ซุกไว้ก่อน อันนี้ใช้ได้ นี่ นี่ อย่างนี้ใช้ได้ อุ้ย นี่อีก นี่ นี่ เอา นี่ก็ใช่ เอา เอา ถึงจะเก็บไปแล้ว แต่ก็ยังพอมี นี่ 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 เอา เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ นี่ นี่ แหมตรงนี้สามสี่ดอกสวยๆนี่ แหมเห็ดอย่างนี้อร่อยตุ้มๆนี่ เนี่ยอย่างนี้เหล็ก อย่างนี้เหล็กไป แถวก็หัวไม่ขีด มกไว้ ดูดอกสวยๆเลยนี่ แม่ โอ้นี่นี่นี่ แหวกไปอีกครับนี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยข้างในนี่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 เป็นกระจุกเลย เนี่ย เนี่ย เป็นกระจุกกระจุก เอาหอบก่อน ปึ๊บ นี่ แม่เป็นกำเป็นกำ อุ้ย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  นี่ อุ้ยนี่ดอกใหญ่ นี่ อุ้ยอุ้ยข้างในอีกข้างในมีอีก หมดหมดหมด <laughs> หาเห็ดแบบนี้ครับสนุก นี่ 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 อือหือ แม่ มันเริ่มมัน เริ่มมันแล้ว นี่ นี่อ่ะ มาได้สัก10 นาทีครับได้มือแล้วกินเนี่ย สวยเลยตรงนี้ จุกใจ นี่ พอมีครับห่างๆ งอกแบบฟุกๆอ่ะ โอ้ย มาดูตรงนี้ โคตรเห็ดยักษ์ทุกคน โอ้โห ดูหัวหมวกเลย เนี่ย โอ้โห ใหญ่จริง เทียบกับมือ ว้าย ใหญ่สง่า ดูความใหญ่ เท่าฝ่ามืออะ โอ้โห โคตรใหญ่ เก็บอยู่ริมคลองน้ำก๋อยเลยเนี่ย ตัวนี้คลองน้ำก๋อยครับ คลองทะเลือน <coughs> เห็ดริมคลอง นี่ โอ้ ดอกอ้วนๆ สวยๆ อ้วนสวย น่ากินเกินนี่ นี่ แล้วตรงนี้ทางเดินริมคลอง เนี่ย ทางเดินริมคลอง มันงอกกลางทางเดินเลย แบบนี้ช่างเดชจะเรียกว่า เห็ดกลัวผี มันไม่เข้าไปงอกในป่าเนาะ งอกกลางทางเดินอะ <laughs> เป็นกระจุกไป นี่ ตูมดีเกิน เนี่ย เห็ดตุ่มๆ สวยๆ อย่างเงี้ย น่ากินทุกคน ชักยิ่งเก็บ ชักยิ่งมัน ดู นี่ กระจุกนี่สามดอก กระจุกนี่อีกสามดอก เล็กๆ นั่นเอาไว้ก่อน เดี๋ยวปิดไว้ นี่ งอกข้างตลิ่งคลอง <laughs> ดู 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 โอ้ย ตรงนี้ บานน่ะหลังชังเลยนี่ หนึ่ง สอง สาม นี่ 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 ยังใช้ได้ทั้งนั้นเลย เอา เนี่ย สามสี่ดอกงามๆ เข้าไป ว้าว ดูทุกคน โอ้ย เท่านี้ก็มือสองมือสบายๆ ครับ มือใหญ่ๆ ไปแล้วนี่ เห็ด เขาเรียกอะไร เห็ดขมเนาะ หลายๆ ที่ก็เห็ดเสม็ด เห็ดกระถิน เห็ดยูคานะครับ เรียกกันรวมๆ ว่าเห็ดขม หาเสร็จก็แวะตลาดนัดชำรากนี่ เดี๋ยวเราโคนขายเสร็จเลยไหม จะได้เปลี่ยนเห็ดเป็นเงินกลับบ้านเลย <laughs> เอา นี่ได้มือหนึ่งแล้วครับทุกคน